สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษลัคนาเมษแล้วก็ราศีเมษนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าดวงของคุณนะคะในปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆชาวเมษทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะ มีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ มีความสุขค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง สี่เหรียญนะคะ ไพ่ The Death The Magician ค่ะ แล้วก็จะเป็น7ดาบ อัศวินเหรียญ 4ไม้เท้า 5ดาบ 9เหรียญ The Empress 7ถ้วย The Wheel of Fortune นะคะและก็10ดาบ คือถ้ามองจากภาพรวมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้น แต่เพื่อนๆชาวเมษต้องมีการวางแผนดีๆนะในปีนี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคเดิมๆในชีวิตก็ได้ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ต้องวางแผนดีๆค่ะนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ คุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะมีข่าวดี มีใครบางคนนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็อาจจะมีการตกลงแต่งงานมั่นหมายกันแบบเร่งด่วนนะ มีความใจร้อนในเรื่องราวของความรัก คนเข้ามาในชีวิตก็ร้อนนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของได้ครอบครองคุณนะคะ กลัวที่จะสูญเสียคุณไป ก็มองว่าคุณอาจจะได้เจอสายเปย์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆในปี 2567 เนี่ย มีไพ่10ดาบขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเลยเนี่ย บ่งบอกว่า คุณต้องอย่าประมาทกับการใช้ชีวิต หรือบางทีเนี่ยอาจจะระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้เรามาดูในแต่ละเดือนกันนะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ย ในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้รับผลกำไรจากปลายปีที่ผ่านมาเนาะ ปี 2566 เนาะ ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีผลกำไรให้เหลือเก็บให้เหลือกินให้เหลือใช้บ้าง มีเงินในการต่อทุนทำธุรกิจนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้อง เรียกว่าจัดการปัญหาชีวิตอะให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางทีอะไรบางอย่างที่ คือมันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมในเดือนมกราใช่ไหมนั่นแปลว่าคุณเหนื่อยมาเยอะนะเหนื่อยมาเยอะกับปีที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะ เก็บเกี่ยวสิ่งที่มันเหลืออยู่อ่ะเช่นการลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่นะคะพยายามที่จะเก็บเกี่ยวมันขึ้นมาพยายามที่จะรวบรวมเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะรวบรวมได้บางทีมันอาจจะไม่ได้ต้องมองในเรื่องของการขาดทุนหรือว่าได้ผลกำไรเท่าไหร่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ลงไปเนี่ยเนี่ยให้มันแบบว่า รวบรวมได้เนี่ยให้ได้มากที่สุดอาจจะเหลือบ้างอะไรบ้างนะคะให้ได้มากที่สุด ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะคิดปรับแผนปรับเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจหรืออะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณเนี่ยทั้งหมดเลยเพื่อการเริ่มต้นใหม่มันมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรือทำต่อได้นะคะ ทุกอย่างก็จะเหมือนกับว่าจบลงเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเจอเรื่องราวบางอย่างที่ดีมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตที่จะทำให้คุณได้พลิกฟื้นกับสถานการณ์ดีจาก สถานการณ์เดิมๆที่มันไปต่อไม่ได้คุณมีความหวังว่าจะพลิกฟื้นชีวิตของคุณ มันเหมือนกับ บางทีคุณก็อาจจะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนั่นขอให้มีปาฏิหาริย์แล้วคุณก็เชื่อนะว่าคุณได้พบเจอกับปาฏิหาริย์นั้นแล้วประมาณนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย เป็นเดือนที่จะมีเรื่องราวที่คุณไม่คาดคิดที่คุณไม่คาดหวังเขาเรียกว่าไม่คาดฝันนะคะไม่ใช่ไม่คาดหวังนะเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณมันเหมือนกับจะมีเรื่องโชคดีราวกับปาฏิหาริย์จริงๆในสิ่งที่คุณคิดไว้นั่นแหละนะคะแต่ ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องที่เตือนคุณนิดนึงนะคะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณอาจจะได้รู้คุณอาจจะต้องดูดีๆด้วยนะธุรกิจของคุณการวางแผนการทำงานก็แล้วแต่บางครั้งอาจจะมีหุ้นส่วน มีคนที่ทำธุรกิจร่วมกัน อันนี้ต้องพิจารณาดีๆนะเพราะว่าอาจจะไว้วางใจได้ 100% ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้อง ระมัดระวังละเอียดรอบคอบ คุณไม่สามารถไว้วางใจหรือเชื่อใครได้ ในหุ้นส่วนนั้นได้อย่าง 100% นะเพราะมีไพ่7ดาบขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีคนที่หวังผลประโยชน์เห็นแก่ตัวหรืออาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณเพราะฉะนั้นคุณเองต้องพิจารณาดีๆนะคะทำอะไรก็ให้มีในเรื่องของสัญญามีเรื่องของลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยบางครั้งเรื่องของการเงินการทองก็ไม่เข้าใครออกใครใช้ใจซื้อใจใช้ใจแลกใจบางทีมันก็ไม่ได้นะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้รับผลกำไรในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆคุณจะเห็นผลกำไรได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยก้อนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตมากๆ ทีนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของความรักใครที่คบกันมานะคะหรือเพิ่งเจอกันหรืออาจจะคบกันได้ไม่นานเท่าไหร่คุณจะมีข่าวดีแบบสายฟ้าแลบเลยนะหรือว่าคุณอาจจะอดใจไม่ไหวได้เงินมาถ้าคุณเป็นผู้ชายเนาะคุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะแต่งงานนะคะไปสู่ขอเธอก่อนที่เงินก้อนนี้มันจะหลุดลอยหายไปหรือบางทีถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะถูกใครบางคนนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณคบหากันไม่กี่เดือนอาจจะสักประมาณ 3-4 เดือนอาจจะขอคุณตกลงแต่งงานแบบสายฟ้าแลบอันเนี้ยมันก็เป็นไปได้เช่นกันคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบไม่คาดคิดนะคะ พาวิวาเหาะเลย <laughs> ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกถึงการแข่งขันในเชิงธุรกิจนะคะอาจจะมีการแข่งขันสูงแต่ คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าโชคเข้าข้างคุณเลยล่ะนะคะเพื่อนๆชาวเมษนะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่การเงินการทองของคุณเฟื่องฟูมากๆนะอิสระทางการเงินอยากจะเอาเงินไปทำอะไรจับจ่ายใช้สอยอะไรเปย์ตัวเองหรือจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นเดือนที่จะมั่งคั่งมากๆแล้วตัวของคุณเองต้องสำรองด้วยนะคะไม่ใช่ว่าได้เงินมาเนี่ยเพราะว่าเราเห็น10ดาบอยู่นะไม่ใช่ว่าได้เงินมาเนี่ยคุณก็โอ้โหแบบ ไม่รู้สิอาจจะ ละเลยต่อการวางแผนในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าโดยส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณมีการจับจ่ายใช้สอยเงินยังไงอันนี้คุณก็อย่าประมาทนะคะบางทีคนเรานะมันก็มีอดีตให้คุณเนี่ยเป็นบทเรียนเนาะมีขึ้นแล้วก็มีลงเชื่อนะคะว่าคุณจะสามารถเรียนรู้ได้จากอดีต กันยายนเนี่ยโอ้โหเป็นเดือนที่คุณชีวิตดั่งจักรพรรดินีเลยหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นอยากจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะมีเงินมีทองมีชีวิตที่หรูหรามันเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลยนะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มันจะอยู่กับคุณ ถามว่ายาวนานไหมขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการชีวิตนะคะไพ่7ถ้วยในเดือนตุลาคมนะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างคือบางทีเวลาที่เราแบบ มีการเงินการทองขึ้นมามีเงินที่จะมาต่อยอดทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างในความคิดในความฝันของคุณนั้นเอาเป็นว่าจงระมัดระวังกับเรื่องนี้ด้วย นะคะอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปส่วนอะไรที่ มันเหมือนกับว่ามันก็อยากทำแหละมันมีโปรเจกต์อยู่ในหัวเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณต้องเลือกสักนิดนึง บางครั้งสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณนะบางทีมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างแต่คุณต้องมีสติในการเลือกในการเรียงลำดับความสำคัญว่าต้องใจเย็นๆนะคะว่าจะทำอะไรก่อนก็สามารถที่จะทำได้ในเดือน พฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้ทรัพย์ใหญ่นะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะได้บ้านได้รถ นะคะได้มรดกได้ที่ดินได้เงินก้อนใหญ่ใดๆก็แล้วแต่นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้นะคะประมาณนี้ทีนี้ อะไรที่คุณได้มาเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ถ้าสมมติว่า คุณมีเงินเก็บอยู่ อันนี้สมมติว่าคุณได้เงินมา คือที่เราต้องมาย้อนดูเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่10ดาบ มันเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องเตือนเพื่อนๆชาวเมษนะคะ เช่น งานคุณประสบความสำเร็จ คุณได้เงินมาประมาณ10 ล้านบาท อันนี้สมมตินะ 10 ล้าน คุณจะได้เท่าไหร่ก็ได้นะ 10 ล้านบาท แล้วคุณก็สิ่งที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยมากมายเลย คุณก็เอาเงิน10 ล้านบาทไปลงทุนนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็ตัดสินใจซื้อบ้าน อาจจะซื้อบ้านในราคาแบบ 5 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่บางทีคุณมองว่าคุณไม่ได้เผื่อนะ คุณไม่ได้เผื่อ คุณมีเท่าไหร่ คุณก็อาจจะไปอัดกับทรัพย์สินของคุณจนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่10ดาบก็เลยออกมาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รู้เกี่ยวกับตรงนี้ล่วงหน้า คุณมี10ล้าน คุณก็อาจจะซื้อบ้านสักราคา4 ล้าน 5 ล้านก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ อาจจะเหลือเงินไว้อีกสักครึ่งนึงนะคะ ไว้รองรับในอนาคต ถ้าคุณไม่ระมัดระวังคุณอาจจะติดได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคอะไรบางอย่างที่บางทีมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นมาก แต่ไพ่ใบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณวางแผนเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณในระยะยาวให้ดีๆ เพราะบางทีมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนเสมอไป แต่คุณจะมีช่วงชีวิตที่ดีมากๆ คุณจะไม่เจอ10ดาบ ถ้าคุณจัดระเบียบแล้วก็ ไม่ประมาทนะคะ ว่าเอ้ยชีวิตคงไม่มีอะไรแล้วล่ะอะไรเงี้ย คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของดวงชะตานะ มันเป็นเรื่องของการกระทำ มันเป็นเรื่องของการวางแผน ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าหากว่ามันมีปัญหาเนี่ย มันก็เกิดจากตัวของคุณที่บางทีเนี่ยอาจจะเหมือนกับ คุณมีเงินเก็บ10ล้าน คุณก็อยากได้บ้านสักราคา9ล้านอะไรเงี้ย โอ้ยตกแต่งอีก ล้านหนึ่งเนี่ยตกแต่งไม่พอ อันนี้เป็นกรณีสมมุตินะ <laughs> นะคะ เป็นกรณีสมมุติ เหลือเงินล้านหนึ่งก็ตกแต่งไม่พอ บิวไม่พอ อะไรไม่พอ กลายเป็นว่ามาติด10ดาบ นั่นแหละมันเกิดจากการวางแผนทั้งหมดเลยเนาะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับสุขภาพของชาวเมษนะคะ อันนี้ขยายไพ่ให้เนาะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ 5 ไม้เท้า 8 เหรียญ 2 ดาบ ชาริออตก็จริงๆปัญหาสุขภาพเนี้ยก็น่าจะไม่มีอะไร ต้องวิตกกังวลนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาบ้างหรืออะไรบ้างก็ตามวัยเนาะ เราถือว่าตามวัยก็แล้วกัน สายตาสั้น สายตายาว สายตาภาพมัวก็ดูแลกันไปตรงนี้ แต่โดยภาพรวมก็ยังรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงดีนะคะ วิ่งขึ้นเขาได้ <laughs> โอเคไหม วิ่งได้เดินได้สะดวกสบายไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็ถ้าเดินเยอะ ถ้าเดินมากๆเนี่ยก็ระวังในเรื่องของข้อเข่า ข้อเท้านะคะ กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงขาเนี่ยก็ดูแลเป็นพิเศษก็แล้วกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ อุบัติเหตุอะไรมีอะไรต้องระมัดระวังไหม 9 ดาบ King Cups 1 ดาบ อุบัติเหตุเนี่ยไม่มีนะ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกความเครียดความวิตกกังวลที่บางทีเนี่ยเกิดจากการวางแผนไม่ดี คุณเองเป็นคนที่เสียสละ เป็นคนใจดี เป็นคนที่ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบให้คุณเนี่ย ต้องสู้ต้องลุยต้องฝ่าฟัน บางทีต้องคิดใหม่เริ่มใหม่ตลอดเวลา อันนี้อาจจะเป็นไพ่คำแนะนำนะคุณจะใจดีกับใครก็ได้ แต่คุณต้องใจดีกับตัวเองก่อน คุณต้องคิดถึงตัวเองก่อน คุณต้องรักตัวเองก่อน คุณต้องการ 80% 70% เนี่ยไว้ให้ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะช่วยเหลือใครจนหมดเนื้อหมดตัวหรือหมดหน้าตักของคุณเนี่ย เพราะว่า คุณเจอกับ10ดาบ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนที่ใจดีเนี่ย มันอาจจะนำความปวดหัวความเครียดเข้ามาในชีวิตของคุณได้ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องพิจารณาหรือเปลี่ยนแปลงวิธีคิดใดๆก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะป้องกัน ความเครียดหรือปัญหาอุปสรรคนี้ ในอนาคตของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไพ่อยากบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ได้ไพ่ Page of Cups Hierophant ไพ่ The Sun Knight of Swords ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรในชีวิตนะคะ ก็จงไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาที่คุณเคารพ คุณจะได้ตื่นรู้ แล้วก็มีสติกับการใช้ชีวิต คุณจะไปต่อได้ แบบคุณจะยังมีพลังไปต่อกับชีวิตได้ โดยที่ไม่มีขีดจำกัดอะไร มันจะไม่สะดุดถ้าคุณมีสติจริงๆนะ ตรงนี้เนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ จะช่วยเหลือใครหรือจะลงทุนทำอะไรหรือจะซื้ออะไรที่มันเหมือนกับว่าต้องใช้เงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ ลองตั้งสติหรือลองประเมินลองประมวลภาพ หรือบางทีเนี่ยอาจจะ ไป กราบไปไหว้ไปขอพรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคารพอ่ะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดการตื่นรู้เกิดการมีสติ เช่นคุณอาจจะคิดได้ในเรื่องของคำสอนบางทีเนี่ย มันก็ไงเดียมีคือ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะมีอะไรมากมายแค่ไหนเราก็เอาไปไม่ได้แบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีสติว่า เราควรที่จะมีอะไรเพียงแค่พอดีพอตัวนะคะ คุณจะเกิดความคิดแบบนี้ได้ แล้วคุณก็จะ balance ชีวิตได้ คุณจะได้ตื่นรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะ คุณพยายามที่จะ แบบเข้าโบสถ์เข้าวัดทำสมาธิ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณนะคะ การทำบุญการทำให้อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม การได้ตื่นรู้ มันจะช่วยให้ชีวิตของเพื่อนๆชาวเมษเนี่ย ผ่านพ้นกับอุปสรรค ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะอ่ะโอเคค่ะก็เป็นความเชื่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปยังไงก็นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ